คลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาเพื่อโจมตีใครหรือสร้างความเสียหายให้ใครนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นการเล่าเอาประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ มาเล่าเพื่อความสนุกและความบันเทิงเป็นความรู้เท่านั้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับความเชื่อของชาวยุโรปเชื่อว่าน้ำเนี่ยที่ผุดออกมาจากใต้ดินนะครับ ซึ่งมันเป็นฟองละเอียดที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับ มีคุณสมบัติในการรักษาโรคแล้วก็เป็นน้ำที่บริสุทธิ์สะอาดนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นน้ำที่มีแก๊สเนาะแล้วก็เวลาดื่มสดชื่น มันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อแบบนั้น หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคนก็ดื่มจริงจังมากครับ คนเดินทางไปเพื่อที่จะไปดื่มไอ้น้ำพุแบบเนี้ยใต้ดินโดยเฉพาะเลย เราเห็นว่ามันเกิดความต้องการในสังคมนะครับ มันก็จะเกิดนักคิดนักวางแผนคนใดคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ผู้ชายคนนั้นที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับเขาก็คือจาคอบชเวฟชาวสวิตเซอร์แลนด์ท่านหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจนักคิดที่มีหัวใจ แล้วก็ความคิดที่ก้าวหน้านะครับมีโอกาสไปเห็นวารสารที่ คุณพริสตี้เนี่ยเขียนแล้วก็ตีแผ่ออกมานะครับผมเขาก็ได้คิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาอยากจะทำน้ำโซดาเนี่ยเพื่อเอามาขายคุณ จาคอบชเวฟเนี่ยนะฮะเขาได้เอา ผลการทดลองตัวนั้นอะเอามาสร้างโรงงานครับที่กรุงเจนีวาในสวิตเซอร์แลนด์เขาได้ทำการทดลองโดยการเอาน้ำกรดซัลฟิวริกแล้วก็ชอล์กเนี่ยแหละครับมาผสมกันแล้วอัดลงไปในน้ำทำให้เกิด carbonated water ยุคแรกๆของโลกเขาก็ตั้งชื่อแบรนด์ว่าชเวฟเขาก็สร้างโรงงานขึ้นมา ซึ่งยุคแรกๆเขาเรียกว่า soda fountain นะครับผมโฆษณาครับเหมือนกับ เป็นน้ำพุเทียม ที่บรรจุใส่ขวด แล้วก็ส่งขายครับ โดยการโปรโมทแบบเดียวกันเลย คือน้ำที่ดื่มไปแล้วได้คุณสมบัติรักษาโรคสะอาด ส่งกระจายขายไปทั่วโลกเลย มันได้รับความนิยมมากครับ ทั้งในยุโรปเองแล้วก็สหรัฐอเมริกา ดังนั้นเนี่ยแบรนด์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำอัดลมทั่วโลก